สำหรับสมการนะคะที่เราจะเอาไว้ใช้ในการทำข้อสอบในระดับมัธยมมีสมการไหนบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้โอเค อย่างที่เราบอกมาเนาะว่าในการที่เราจะทำให้ อิเล็กตรอนจากขั้วแคโทดหลุดออกมาได้เนี่ยเกิดจากการที่เราใส่พลังงานศักย์ซึ่งก็คือให้ความต่างศักย์ใช่ไหมคะ ตัวนั้นก็คือหมายถึง พลังงานศักย์ที่ได้จากแบตเตอรี่นะคะก็คือ EV จะถูกนะคะเปลี่ยนไปเป็นถ้าเป็นระดับมัธยมนะคะก็คือเราจะบอกว่ามันถูกเปลี่ยนไปเป็นพลังงานจลน์ทั้งหมดเลยนะคะก็คือกฎอนุรักษ์พลังงานนะเอาแบบอย่างง่ายก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นพลังงานจลน์ทั้งหมด เลยนะพลังงานจลน์ของไอตัวอิเล็กตรอนนะคะแสดงว่าพลังงานศักย์ที่เราให้มาถูกเปลี่ยนนะเป็นพลังงานจลน์เพราะอิเล็กตรอนกำลังเคลื่อนที่นะคะอันนี้ให้เป็นสมการแรกเป็นของอิเล็กตรอนละกันเนาะของเป็นอิเล็กตรอน คราวนี้ เมื่ออิเล็กตรอนนะเข้าไปชนกับเป้าทำให้เกิดรังสี X ซึ่งพลังงานของรังสี X ซึ่งเป็นพลังงานของโฟตอนของรังสี X เราสามารถเขียนได้ว่ามันมีค่าเท่ากับ HF ถูกไหมคะพลังงานของโฟตอนงั้นเราสามารถเขียนได้ว่าพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนทั้งหมดอันนี้คือพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนทั้งหมด จะถูกนะเปลี่ยนไปเป็นพลังงานของโฟตอนของรังสี X อันนี้เป็นโฟตอนของรังสี X แล้วเนาะก็มีค่าเท่ากับ HF นะคะนี่คือเป็นสมการที่2นะคะเราอาจจะเขียนนะ ถ้าสมมุติโจทย์ถามหาความยาวคลื่นเราก็เขียนว่านะมีค่าเท่ากับ c หารด้วยแลมดาก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะงั้น ก็แล้วแต่โจทย์ว่าโจทย์บอกอะไรมาถ้าโจทย์บอกความเร็วเราก็ใช้ความสัมพันธ์นี้แล้วก็ย้ายข้างหาความยาวคลื่นแต่ถ้าสมมุติโจทย์บอกความต่างศักย์มาถ้าโจทย์บอกความต่างศักย์มาเราก็รวบสมการนี้เข้าด้วยกันใช่ไหมคะแล้วเราก็จะสามารถเขียนได้ว่า EV จะมีค่าเท่ากับ HC หารด้วยแลมดาใช่ไหมคะเพราะงั้นความยาวคลื่นของเราก็จะมีค่าเท่ากับ HC หารด้วย EV อุ้ยสีไม่ค่อยชัดเลยนะเดี๋ยวขอแก้สีเล็กน้อยนะคะน้องๆอาจจะมองไม่ชัด เพราะงั้นก็จะมีค่าเป็น นะตัว K lambda เท่ากับ HC หารด้วย EV นะคะแต่ว่าอันนึงที่ต้องระบุไว้ ในกรณีของความรู้ระดับมัธยมนะคะเราจะบอกว่า พลังงาน พลังงานจลน์ทั้งหมดของอิเล็กตรอนจะถูกเอาไปทำให้นะคะถูกเปลี่ยนไปเป็นพลังงานของโฟตอนนะคะทำให้ความถี่ที่ออกมาเนี่ยจะเป็นความถี่ max ความถี่มากที่สุดนะคะของอิเล็กตรอนของโฟตอนนะคะส่วนความยาวคลื่นเนี่ยจะเป็นความยาวคลื่นที่น้อยที่สุดความยาวคลื่น min นะคะเพราะงั้นอันนี้เดี๋ยวเขียนห้อยด้วยนะเขียนห้อย lambda min เนาะเพราะงั้น สมการนี้ก็เป็นสมการหนึ่งที่น้องความสัมพันธ์นี้ที่น้องอาจจะได้เจอในข้อสอบนะคะหรือถ้าสมมุติโจทย์เขาระบุมาเลยว่า ถ้าทำให้หาความยาวคลื่นของ X-ray ตัวนี้นะคะเกิดจากการเปลี่ยนของระดับชั้นพลังงานที่ n เท่ากับ 1 กับ n เท่ากับ2เนาะก็คือจาก n เท่ากับ 2 ไป n เท่ากับ 1 น้องๆก็ต้องหาอยากรู้ว่าเขาถ้าเขาถามหาความยาวคลื่นอย่างเงี้ยน้องๆก็ต้องนะคะใช้ e ตัวนี้คือ e 2กับ e 1ใช่ไหมคะน้องๆก็ต้องได้ออกมาว่า delta E จะมีค่าเท่ากับ e เนี่ย e 2ลบ e 1นะคะซึ่งนะก็จะได้ออกมาว่าจะมีค่าเท่ากับ hc หารด้วยนะคะ lambda เพราะจริงๆคือ hf เนาะน้องๆก็สามารถนะคะย้ายข้างหารด้วย lambda ได้นะตัวนี้ก็คือเหมือนกับที่เราเคยทำตอนที่เราใช้ทฤษฎีอะตอมของคุณโบนะคะก็หลักการเดียวกันเลยนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ